ทานสลัดด้วยกันค่ะทุกคน ก็จะมีส่วนผสมของผักกรีนโอ๊กนะคะ แล้วก็มี ไข่ แล้วก็มี ไก่นึ่งฉีกค่ะ แล้วก็ใส่น้ำสลัดซีฟู้ดนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ ตัวนี้นะคะอ่าให้ทั้งวิตามินนะคะ วิตามินและเกลือแร่นะ แล้วก็มีแคลอรี่ ต่ำด้วยนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีเวลา ไปหาซื้อนะคะ เจี๊ยบก็มีตัวเลือกอื่นให้นะคะ นี่คือตัวนี้แหละค่ะ มานาโปรลีนค่ะ เป็นโปรตีนจากพืช ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ให้โปรตีนถึง ยี่สิบห้ากรัม และให้พลังงานแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ แคลอรี่เท่านั้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แฟต ไม่มีแป้ง ไม่มีน้ำตาลค่ะ สนใจ ทักเจี๊ยบมาได้เลยนะคะ